เนี่ยเหรอ full spec ของนายเนี่ย อีแน่อีแน่ ฮัลโหล ฮอนโก นายได้ยินฉันไหม ฮอนโก สงสัยจะพังแฮะ ไม่ทราบว่าพอจะมีโทรศัพท์ที่มีสเปคเจ๋งๆแนะนำผมบ้างไหม พอดีของผมมันพังนะครับ มีสิครับ แน่นอนว่าโทรศัพท์ของร้านเราเนี่ยเจ๋งทุกเครื่องอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะช่วยแนะนำให้กับคุณลูกค้าแล้วกันนะครับ เริ่มจากรุ่นฮอตฮิตของทางเราก่อนเลยแล้วกันนะครับ กับโทรศัพท์จากซีรีส์ของ มาสไรเดอร์ไฟ อย่าง SB Triple Five P Fight Phone เป็นอุปกรณ์แปลงร่างของ มาสไรเดอร์ไฟ ผลิตโดยบริษัท Smart Brain ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรกับเหล่าอัลเฟนอก หากต้องการที่จะใช้แปลงร่างเป็น มาสไรเดอร์ไฟ จะต้องใช้คู่กับไฟเกียร์ ซึ่งจะต้องทำการกดรหัส 555 บนตัวโทรศัพท์และกด Enter ก่อนที่จะนำไปเสียบบนตัวเข็มขัดเพื่อแปลงร่าง นอกจากจะใช้แปลงร่างได้แล้ว ความเจ๋งอีกอย่างก็คือ ตัวโทรศัพท์นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นปืนได้ด้วยการกดรหัส 103 และกด Enter จะเป็นการยิงในรูปแบบของ Single Mode ซึ่งจะสามารถยิงได้ถึง 12 นัดต่อ 3 วินาที และ Blast Mode จะเป็นการยิงออกมาทีละ 3 นัด พิเศษสุดๆครับคุณลูกค้า ในเซตนี้นะครับ นอกจากอุปกรณ์แปลงร่างของ มาสไรเดอร์ไฟ แล้ว เรายังมีของสมนาคุณให้อีกอย่าง SP Triple Five C Fight Shot กล้องดิจิตอลซึ่งสามารถนำมาพับเป็นสนับมือได้ และ SP Triple Five L Fight Pointer เป็นอุปกรณ์ในรูปแบบของไฟฉาย สามารถนำมาติดตั้งกับไฟโฟน เพื่อเพิ่มความสามารถในการยิงได้ และยังสามารถนำมาติดที่ข้อเท้า เพื่อใช้ท่าไม้ตายอย่าง Crimson Smash ได้นั่นเอง บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับเซตนี้ แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบสีแดงเนี่ยครับ เรายังมีอีกหนึ่งรุ่นแนะนำให้อีกอย่าง SB913 P ไคสะโฟน เป็นอุปกรณ์แปลงร่างของมาสไรเดอร์ไคสะ จะคล้ายกับของไฟเกือบทุกประการก็คือ จะต้องทำการกดรหัส 913 และกด Enter เพื่อทำการแปลงร่าง ซึ่งนอกจากจะใช้แปลงร่างได้แล้วนะครับ ตัวไคซาโฟนยังสามารถเปลี่ยนเป็นปืนพกเพื่อใช้คู่กับเบรกันได้อีกด้วย และในเซตนี้นะครับ เรายังมีของแถมให้อีกเช่นเคยกับ SB913P ไคสะช็อต เป็นอุปกรณ์ในรูปแบบของกล้องดิจิตอล มีการใช้งานที่เหมือนกับของไฟเกือบทุกประการ แต่จะมีประสิทธิภาพที่รุนแรงกว่า SB913X เบรกัน เป็นอาวุธประจำตัวของ มาสไรเดอร์ไคสะ ซึ่งจะสามารถใช้งานได้ถึง 2 แบบก็คือ Gun Mode จะเป็นการยิงคล้ายกับของไฟ มีทั้งแบบยิงธรรมดาและแบบ Blast Mode Blade Mode เป็นโหมดการโจมตีด้วยดาบ SB913B2 ไคสะ Pointer เป็นอุปกรณ์ในรูปแบบของกล้องส่องทางไกล จะคล้ายกับของไฟก็คือ เมื่อนำมาติดตั้งที่ขา จะสามารถใช้ท่าไม้ตายอย่าง Go Smash ได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีก 2 รุ่นสุด rare อย่าง SB315P ไซก้าโฟนอุปกรณ์แปลงร่างของ มาสไรเดอร์ ไซก้าซึ่งจะมีสมรรถนะที่สูงกว่าทั้ง 2 รุ่นก่อนหน้า มีรหัสแปลงร่างคือ 315 Enter ซึ่งจะมาพร้อมกับอาวุธประจำตัวอย่าง SB315T ไซก้าทอนฟาเอทที่จะเป็นอาวุธในรูปแบบของทอนฟาและอุปกรณ์เสริมอย่าง SB315F Flying Attacker เป็น jetpack ขนาดใหญ่ของไซก้ามีความเร็วในการบินมากถึง 820 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ SB000P Orca Phone สุดยอดไอเทมสุด rare ของทางเราที่จะเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของ Masked Rider Orca มีรหัสแปลงร่างคือ 000 Enter เป็นอุปกรณ์ที่มีสมรรถนะที่สูงที่สุดจากทั้งหมดที่ผมแนะนำมา จริงด้วยครับผมลืมถามไปว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเป็นอัลเฟนอกคุณลูกค้าเนี่ยคงไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ คือ <laughs> ผมเป็นมนุษย์ดัดแปลงนะครับพอจะมีรุ่นอื่นที่ผมพอจะใช้ได้ไหมอ่ะ อ้อถ้าคุณลูกค้าไม่ใช่อัลเฟนอกเนี่ยครับเรายังมีนี่ SB333P Delta Phone เป็นอุปกรณ์แปลงร่างของ Masked Rider Delta ที่สามารถใช้งานได้กับทั้งมนุษย์และอัลเฟนอกมีฟังก์ชันสั่งการด้วยเสียงไม่ว่าจะเป็นการแปลงร่าง
変身。
Standing by. Complete.
การโจมตีด้วยปืน
Fire.
และยังสามารถเรียกยานพาหนะอย่าง SBXV0 Jet Slider ด้วยการพูดรหัส 3821 ผ่านตัว Delta Phone
3821.
นอกจากนั้นนะครับเรายังมีของแถมสุดพิเศษอย่าง SB333V Delta Mover เป็นกล้องวิดีโอขนาดเล็กสามารถนำมาเชื่อมต่อกับ Delta Phone เพื่อใช้ท่าไม้ตายอย่าง Lucifer Hammer ได้ ซึ่งเราเนี่ยจะแถมให้กับคุณลูกค้าแบบฟรีๆเลย อีเน่ <laughs> พวกแกไม่รอดแน่ ช็อกเกอร์แปลงร่าง
Standing by. Complete.
นอกจากซีรีส์ไฟที่มีธีมหลักเป็นโทรศัพท์แล้วในซีรีส์เรื่องอื่นๆก็ได้มีการนำโทรศัพท์มาเป็นอุปกรณ์เสริมของเหล่าไรเดอร์ด้วยไม่ว่าจะเป็นเคทารอสจากซีรีส์ของ Masked Rider Den-O เป็นอุปกรณ์ในรูปแบบของโทรศัพท์บานพับมีหน้าที่ในการอัปเกรดร่างโดยการนำเหล่าอิมเมจินทุกคนมารวมเข้าด้วยกันจนกลายเป็น Masked Rider Den-O Climax Form นอกจากจะใช้รวมร่างกันแล้วนะครับเคทารอสยังสามารถใช้ติดต่อสื่อสารกับเหล่าอิมเมจินคนอื่นๆได้อีกด้วย
โหล ยังชอบใช้กำลังเหมือนเคยนะรุ่นพี่ จะยุ่งจริง นี่ไง
โมโมทารอสก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นยังไงกัน แต่ก็ลองดูเถอะ
อิกซะไลเซอร์จากซีรีส์มาสไรเดอร์คิบะ เป็นอุปกรณ์ในรูปแบบของโทรศัพท์ที่ถูกเก็บเอาไว้ในบริเวณปากของอิกซะสามารถใช้ในการเปลี่ยนร่างเป็น Rising Ixa Form ร่างสุดยอดของมาสไรเดอร์อิกซะโดยการกดรหัส 913 นอกจากนั้นนะครับตัวอิกซะไลเซอร์ยังสามารถพับเป็นปืนได้ ซึ่งจะเป็นอาวุธประจำตัวของร่างนี้ K-Touch จากซีรีส์ Mask Rider Decade เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปลงร่างเป็น Mask Rider Decade Complete Form ซึ่งจะมาในรูปแบบของจอทัชสกรีน โดยการใช้งานเนี่ยครับจะต้องทำการกดที่สัญลักษณ์ของ Mask Rider ตั้งแต่คูกะไปจนถึงคิบะเพื่อทำการแปลงร่าง โดยมันเนี่ยครับจะมีความสามารถในการอัญเชิญร่างสุดยอดของเหล่ามาสไรเดอร์คนต่างๆ ออกมาช่วยโจมตีได้ โดยการกดที่สัญลักษณ์ของมาสไรเดอร์คนนั้นๆ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีรุ่นอัปเกรดอย่าง K-Touch 21 ซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกับ K-Touch รุ่นปกติ แต่จะมีสัญลักษณ์ของมาสไรเดอร์ที่เปลี่ยนไปจากคูกะถึงคิบะเปลี่ยนเป็นดับเบิลจนถึงซีโร่วันแทน โดยจะใช้คู่กับ Neo Decade Driver ในการแปลงร่าง ซึ่งร่างนี้นะครับจะมีพลังของเหล่าเฮเซไรเดอร์เกือบทุกคน แต่น่าเสียดายนะครับที่เราเนี่ยยังไม่ค่อยได้เห็นเจ้าร่างนี้เนี่ยโชว์ของสักเท่าไหร่ ซึ่งนอกจาก Mask Rider Decade ที่สามารถใช้ K-Touch ได้แล้ว ทางด้านพระรองอย่าง DN เนี่ยครับก็ไม่น้อยหน้า โดย K-Touch ของ DN เนี่ยครับจะมีความคล้ายคลึงกับของ Decade แต่จะมีธีมหลักเป็นสีน้ำเงินดำ และมีสัญลักษณ์ของเหล่า Dark Rider แทน ซึ่งจะใช้งานโดยการกดสัญลักษณ์ตั้งแต่ G4 ไปจนถึงสเกลเพื่อแปลงร่างเป็น Mask Rider DN Complete Form ซึ่งจะมีความสามารถในการอัญเชิญ Dark Rider ได้คล้ายกับของ Decade นั่นเอง Stack Phone จาก Mask Rider Double เป็น Memory Gadget ในรูปแบบของโทรศัพท์มือถือ มีหน้าที่ในการติดต่อสื่อสารกับฟิลิป อีกทั้งยังสามารถใช้สั่งการเจ้ารถขนยานพาหนะอย่าง Revo Carry ได้ เมื่อนำ memory ไปเสียบที่ด้านใต้ของเครื่อง Stack Phone จะเปลี่ยนเป็น Life Mode ซึ่งจะมีลักษณะเป็นด้วงกว่าง สามารถใช้ตัดสิ่งของได้ และนำไปติดตั้งกับอาวุธต่างๆ ได้เช่นกัน มีเวอร์ชั่นสีชมพูของโทคิเมะด้วยนะ และ Beetle Phone เป็น Memory Gadget ของ Mask Rider Accel มีลักษณะเป็นโทรศัพท์มือถือที่สามารถแปลงร่างเป็นด้วงได้ คล้ายกับ Stack Phone เกือบทุกประการ แต่ Beetle Phone นะครับจะเป็นด้วงแรดญี่ปุ่นแทนนั่นเอง NS Mac Phone จาก Mask Rider Fourze เป็นอุปกรณ์แปลงร่างของ Mask Rider Fourze ที่มาในรูปแบบของโทรศัพท์มือถือบานพับ เพื่อใช้แปลงร่างเป็น Mask Rider Fourze Magnet State โดยจะนำ NS Magnet มาแยกออกเป็น 2 ส่วน และนำไปติดตั้งกับ Fourze Driver จะกลายเป็นคันโยกสำหรับร่าง Magnet State โดยคันบังคับฝั่ง N นะครับจะสามารถใช้พลังของแม่เหล็กไฟฟ้าขั้วบวกได้ ส่วนคันบังคับฝั่ง S นะครับจะสามารถใช้พลังของแม่เหล็กไฟฟ้าขั้วลบได้นั่นเอง ครอบบาเคไทจาก มาสไรเดอร์ Ghost เป็นอุปกรณ์เสริมของ มาสไรเดอร์ Spectre โดยจะเป็นหุ่นยนต์งูเห่าที่สามารถแปลงร่างเป็นโทรศัพท์มือถือได้ มีหน้าที่หลักๆ คือใช้เป็นเรดาร์และยังสามารถนำไปติดตั้งกับอาวุธอย่างกันกันแฮนจนกลายเป็นคามะโหมด หรือโหมดอาวุธเคียวได้นั่นเอง Build Phone จาก Mask Rider Build เป็นอุปกรณ์สมาร์ทโฟนของ Mask Rider Build มีความสามารถเหมือนกับสมาร์ทโฟนทั่วไป แต่เมื่อใช้คู่กับ Lion Full Bottle จะสามารถเปลี่ยนเป็น Machine Builder ได้ หรือมอเตอร์ไซค์ประจำตัวของ Mask Rider Build นั่นเอง Fight Phone X จาก Mask Rider Zi-O เป็น Fight Phone รุ่นใหม่จากปี 2068 ที่ถูกใช้โดยซึคุโยมิและเกส ซึ่งตัว Fight Phone X เนี่ยครับจะมีฟังก์ชันอยู่ 3 โหมดหลักๆ ได้แก่ Phone Mode หรือโหมดโทรศัพท์ Blast Mode หรือโหมดปืนพก และ Phone Light Watch หรือโหมด Light Watch นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับเมื่อใช้คู่กับ Fight Armor จะสามารถเรียกอาวุธต่างๆของ Mask Rider Faiz อย่าง Fight Shot และ Fight Pointer ได้นั่นเอง Hidden Light Phone จาก Mask Rider Zero One เป็นสมาร์ทโฟนประจำตัวของ Mask Rider Zero One จะแตกต่างกับ Light Phone รุ่นอื่นๆ ตรงที่ Hidden Light Phone นะครับจะใช้ระบบเฉพาะของประธานบริษัท สามารถเรียกมอเตอร์ไซค์อย่าง Light Hopper ได้ผ่านตัวดาวเทียม โดยการนำ Hidden Light Phone นะครับไปสแกนกับ Zero One Driver นั่นเอง กาไทรโฟนจาก Mask Rider Saber เป็นสมาร์ทโฟนประจำตัวของนักดาบแห่งโลกอส มีฟังก์ชันคล้ายกับ Build Phone ก็คือ ตัวกาไทโฟนนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์3ล้อติดอาวุธอย่าง Right Gat Tiger ได้ และยังสามารถใช้เป็นเครื่องดักฟังได้นั่นเอง กันดีโฟน 50 จาก Mask Rider Revice เป็นอุปกรณ์ระดับสูงของเจ้าหน้าที่เฟนิกซ์ระดับหัวหน้า มีลักษณะเป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถพับออกมาเป็นปืนได้ นอกจากนี้นะครับยังสามารถนำเจ้าไวส์หรือปีศาจประจำตัวของอิกิเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์เพื่อใช้พูดคุยกับผู้คนภายนอกได้นั่นเอง และ Spider Phone จาก Mask Rider Geats เป็นโทรศัพท์มือถือของเหล่าผู้เข้าแข่งขันดีไซน์กลางปี ซึ่งผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยครับจะได้รับทันทีคนละหนึ่งเครื่องหลังจากเข้าร่วมเกม สามารถใช้ดูข้อมูลการแข่งขัน หรือ quest เสริมต่างๆ คะแนน และแผนที่ภายในเกม นอกจากนั้นเนี่ยครับยังสามารถแปลงร่างเป็นแมงมุมจักรกลเพื่อใช้แฮ็กระบบต่างๆ ได้อีกด้วย ถ้าหากไม่นับพวกโทรศัพท์ตระกูลไฟนะครับเพื่อนๆมีเครื่องไหนในใจกันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย ส่วนตัวเนี่ยครับผมชอบ Spider Phone มากๆ มันดูมีประโยชน์และได้เห็นตัวละครในเรื่องเนี่ยใช้กันบ่อยมากๆ ถ้าเรามีสักเครื่องเนี่ยครับก็คงอินไม่ใช่น้อยเลยจริงไหมล่ะครับ ที่สำคัญเนี่ยครับผมว่ามันดูไม่เวอร์จนเกินไป ถ้าหากไม่นับที่มันเป็นแมงมุมได้นะ <laughs>